สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ ห้าร้อยแปดสิบ นะ วันนี้ลากเลือดอยู่พอสมควรสำหรับ บี ที ซี นะฮะ ก็ทำให้พอร์ตของนักลงทุนหลายคนนะ แตกสะบั้นหันแหลกก่อนที่ Spot Bitcoin อี ที เอฟ จะได้รับอนุมัติหรือไม่ได้รับอนุมัติภายในอาทิตย์นี้รู้เรื่องนะ แต่ก็เป็นเรื่องปกติฮะ เอ่อ ต้องล้างขาขา long นะ เพราะทุกคนก็หวังใช่ไหมฮะจะขึ้น อ่า ก็มีการล้างขา long แล้วก็กระดกล้างขา short ด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ อ่า แต่วันนี้เองนี่ก็ลากเลือดอยู่พอสมควรโดย Luna Sea นะ ก็ลากลงมาแล้วก็ดีดกลับไปนะ ก็ดูกันไปยาวๆฮะ เหตุผลนะ หลายคนก็หาคำตอบ เอ๊ะ มันลงเพราะอะไรนะฮะ จริงๆมันมาจากข่าวการวิเคราะห์นะของสำนักข่าวบล็อกหนึ่งนะ ที่ได้มีการวิเคราะห์ว่า เอ่อ ตัว เซก เองเนี่ยอาจจะไม่อนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะ ก็คือ เอ่อ ปฏิเสธหมดเลย ปฏิเสธคำขอหมดเลย ไอ้ที่ยื่นยื่นกันมาเนี่ยนะฮะ อ่า เขาเรียกว่ามันจะเกิด เขาเรียกว่า rug pull ครั้งใหญ่มาโหฬารเลยแหละนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าเหมือนให้ความหวังนักลงทุนให้ข่าวอะไรต่อมีอะไรมานะ อยู่ดีๆก็ไม่อนุมัตินะ อาจจะเพราะสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ราหูย้ายออกมาเนี่ยนะฮะ ตัววาฬเองเนี่ยปล่อยข่าวนะฮะ ปล่อยข่าวในลักษณะให้ความหวังนักลงทุนเนี่ย ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะมีการปล่อยสปอต เอ่อ สปอตโฆษณานะ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นการเข้าประชุมต่างๆที่ถี่ขึ้นนะฮะ เห็นเม็ดเงินนะ อ่า แล้วก็ยื่นนะให้ธนาคารก็ดีอะไรก็ดีนะ เข้ามา อ่า เป็นสภาพคล่องให้กับกองทุนอย่างนี้เป็นต้น นะ แต่สุดท้ายวันนี้เองเนี่ย ซึ่งเป็นวันที่หลายคนบอกว่าเป็นวันเกิดของ Bitcoin หรือ Genesis Block เนี่ย แต่ผมมองว่าไม่ใช่ วันเกิดจริงๆเนี่ย มันเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาวันฮาโลวีนนู่นน่ะนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร ใครจะถือวันเกิดไหน แต่ผมถือวันเกิดนั้นนะ เอ่อ เรามาดูนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในข่าวนี้ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเรามาดูตรงนี้ก่อน CoinGecko นะได้มีการรายงานนะนักเทรดชาวไทยนะถือ Luna Sea เป็นอันดับหนึ่งนะ เออ ของเรานี่มันชอบติดอันดับหนึ่งตลอดเวลาเลยนะ ชุมชนเรานี่ค่อนข้างเข้มแข็งอยู่พอสมควร อันนี้ Luna Sea ก็มีชิบะใช่ไหมฮะ แล้วก็มีบ้องนะกาล่านี่ก็เป็นเหรียญที่ลูกศิษย์บางคนก็ถือ จริงๆผมก็ถือกาล่านะก็จะมีอยู่กี่เหรียญเนี่ยที่ติดหนึ่งในสิบเหรียญของคนไทยยอดนิยมนะฮะ ก็จะมี Luna Sea ชุมชนเราแข็งแกร่งนะฮะ ติด top สิบ ตลอดเลยนะ Luna Sea แล้วก็ชิบะนะ อ่า แล้วก็บ้องนะฮะ กาล่านะ อ่า ใครถืออยู่นะ อันนี้ก็เป็นรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจาก CoinGecko นะ ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะ ติดอันดับหนึ่งตลอดนะฮะ ชุมชนเรานี่สุดยอดจริงๆนะ ส่วนอีกอันนึง ก็เป็นวาสนาผู้ใดเนาะนะราคาของตัวเปเป้ที่เกิดขึ้นใน chain ของอของตัวโซลาร่าเนี่ยราคา นะครับพุ่งไปเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน ล้านเปอร์เซ็นต์นะจากราคาเนี่ยเท่าๆกับ Luna Sea เลยนะเริ่มต้นเนี่ยราคาเท่าๆกับ Luna Sea นะเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็นเงินบาทนะฮะพุ่งขึ้นไปเนี่ยถึง เจ็ดหมื่น บาทหลายคนบอกว่าวิมันขึ้นเลยขนาดนี้นะฮะมันขึ้นทางเทคนิคหรือมันขึ้นเพราะอะไรอันนี้เราหาไปหาคำตอบกันดูนะฮะแต่ที่แน่ๆหลายคนก็บอกเออมันมันในทางเทคนิคมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะที่เหรียญมันจะขึ้นขนาดนี้ได้ ฉะนั้น Luna Sea มันก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะอะไรก็เป็นไปได้ในโลกคริปโตฮะนะขึ้นได้ลงได้นะเป็นเรื่องปกติมันลงมาได้มันก็ขึ้นกลับไปได้ฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมิติใหม่ที่เราเห็นนะฮะว่ามันก็มี โทเค็นนะที่ราคาสามารถขึ้นขนาดนี้ได้นะมันก็เลยเกิดนี่ไงที่คนเขาบอกมันสามารถปั่นราคากันแล้วสามารถที่จะทำให้เอ่อเปลี่ยนจากคนจนเป็นคนรวยได้ก็เพราะอย่างนี้แหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาผู้ใดนะ <laughs> เเราไม่ได้ไปถือมันไงนะมันเป็นเหรียญเปเป้ที่เกิดอยู่ใน chain ของโซลาน่านะ วันนี้เองก็มีข่าวดีหลายข่าวนะโดยเฉพาะเวโรนะฮะตัวเวโรเองเนี่ย ก็ได้จับมือนะทำเว็บสามกับรัฐบาลลาวนะก็ถือว่าดีนะฮะอันนี้ถือว่าใครที่ถือเหรียญเจ้านี้อยู่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเนาะ ตอนนี้หนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยทะลุไปสามสิบสี่ trillion แล้วนะฮะมากกว่าปริมาณอุปทานของลูน่าซีลูน่าซีมีแค่ หกจุดแปด trillion นะฮะส่วนหนี้ของอเมริกาเนี่ยสามสิบสามอ่า สาม สามสิบ สามสิบสี่นะล้านดอลลาร์ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะล้านล้านนะอันนี้ถือว่าทะลุเยอะมากเลยแล้วเป็นฟองสบู่ที่พร้อมที่จะแตกในอนาคตนะหลายคนก็บอกมันจะแตกเลย คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะว่าการที่จะล้างหนี้ตรงนี้เนี่ย คุณต้องไปล้างกับเจ้าหนี้ แล้วเจ้าหนี้เขาจะยอมปลดหนี้ให้ไหมแล้วเจ้าหนี้ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอกชนนะที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคุณก็ไปดูอันนี้มันคือฟองสบู่ลูกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนตัว บรรดากองทุนนะที่ยื่น Spot Bitcoin อี ที เอฟ ได้มีการประกาศค่าธรรมเนียมเรียกเก็บสำหรับการซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ แล้วคุณดูสิเนี่ยภาพมันปูพื้นมาแบบโอ้โหสวยงามมากเลยนะอันแรกเลยมีการประชุมถี่มากเลยสำหรับเซกนะอ่าไม่พอนะฮะอ่ายังมีการออกสปอตโฆษณานะฮะไม่พอนะฮะยังมีนู่นมีนี่มีนั่นเตรียมเตรียมเงินนะฮะเอาจะไว้ซื้อบิตคอยน์อ่าแล้วอยู่ดีๆมีบล็อกเกอร์บล็อกหนึ่งเนี่ยออกข่าวมาวิแคะนะไม่ใช่วิเคราะห์นะวิแคะวิแคะเสร็จราคาร่วงพี่จิมนะซึ่งเป็นนักแช่งบิตคอยน์กลับพูดไปในทางบวกเลยทำให้ราคาลงจะขึ้นกลายเป็นลงเพราะว่าสายแช่งเนี่ยเขาแช่งแม่นนะพอแช่งปั๊บราคาร่วงนะ คือแช่งว่าร่วงมันจะขึ้น พอแช่งว่าขึ้นมันจะร่วงนะ ฉะนั้นพี่จิมนี่ก็เป็นสายแช่งอยู่พอสมควรก็ลากเลือดลงมานะ แต่อย่างที่บอกก่อนที่ spot ทองคำจะขึ้นนะ มันขึ้นไปก่อนแล้วมันก็ทิ่มหัวลงมา หลังจากนั้นมันถึงจะขึ้นนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะฮะ ว่าแท่งปีเนี่ยมันต้องลากแดงก่อน มันจะมีไส้อะถ้าคุณไปเห็นแท่งปีมันจะต้องมีไส้นะ อีกข้อหนึ่งก็คือว่า spot บิตทองคำไอ้ spot ทองคำเนี่ยนะฮะ พอมันขึ้นเสร็จปั๊บตอนจะอนุมัติมันลงฮะ มันลงแล้วมันขึ้นต่อครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องดูกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่ากำจัดรายย่อยที่ มีความ panic นะฮะ ซี เอ็น บี ซี ก็กล่าวว่า เซก จะสามารถอนุมัตินะในทันทีในสัปดาห์นี้นะฮะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคือข่าวดีมันมีไงมันก็เลยขึ้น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 พอมีข่าวร้ายนิดเดียวร่วงเลยนะฮะนี่ก็ว่ากันไป เพราะวันนี้เนี่ยนะฮะพอไอ้ บล็อก เจ้าเนี้ยนะซึ่งวิเคราะห์นะวิเคราะห์เนี่ยว่าจะไม่อนุมัติเนี่ยออกมาแล้วพี่จิมก็แช่งด้วยเนี่ยทำให้ร่วง หลังจากทันนั้นทันทีทันใดนะตัว BlackRock เองก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะของ BlackRock เองให้เตรียมการอนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ สรุปจะเอาไงนะฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะโอลหม่านอยู่สำหรับตลาดคริปโตตอนนี้นะเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่า เออหลายๆเจ้าเนี่ยวิเคราะห์ไปในทางบวก แล้วอยู่ดีๆมีเจ้าหนึ่งวิเคราะห์ในทางลบนะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ อันนี้ไมคุณ ไมเคิลนะ เออเซลเลอร์นะก็เทขายหุ้นตัวเองมาซื้อบิตคอยแทนนะส่วน Luna Sea เองเนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกนะฮะว่า Binance ยังคงเผาต่อไปนะหลายคนก็บอกว่าเผาไม่เกิดเป็นมรรคเป็นผลอะไร มันเป็นมรรคเป็นผลนะฮะแต่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นมรรคเป็นผลตรงไหนเท่านั้นแหละส่วน Luna Sea เนี่ยผมว่าโปรเจกต์ไอ้ layer สองเนี่ยเริ่มทำงานในลักษณะกันช่วยกัน burn นะผมก็ต้องรอดูนะว่าโปรเจกต์อื่นๆจะดีจริงๆเนี่ยผมเชียร์อยู่สองเรื่อง ที่ผมอยากจะบอกไอ้พวกบรรดา dev ทั้งหลายว่าหนึ่งนะหาคนไปจดทะเบียนอ่า Luna Sea ให้มันเป็นหลักทรัพย์ไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะข้อที่สองทำค่าธรรมเนียมให้มันเป็นศูนย์ซะนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองประโยชน์โพดผลจะเกิดมากกว่านี้นะคือทำให้มันถูกกฎหมายอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งส่วน Bitcoin เองเนี่ย Market Cap นะอยู่อันดับสิบสองของ ตลาดโลกนะทองคำเป็นอันดับหนึ่ง Apple อันดับสอง Microsoft อันดับสามนะแล้วก็ไล่ลงมา Google อันดับห้านะฮะ Amazon อันดับเจ็ดนะฮะส่วน Tesla ของ Elon Musk เนี่ยอันดับสิบเอ็ด นะเอ่อตัวการทำโพลนะฮะการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เป็น ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะเขาก็โหวตให้คนที่จะมาในรอบนี้ควรจะต้องมีเขาเรียกว่ามุมบวกกับคริปโตมันแสดงให้เห็นว่าการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยประชาชนต้องการนโยบายคริปโตมากขึ้นอันนี้จะถือว่าเป็นปี bull market นะปี สองพั ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะฮะ ยี่สิบแปด เนี่ยจะเป็นปีทองนะฮะ เพราะมันจะขึ้นสองรอบ ส่วน BlackRock เองก็อย่างที่บอกเขาเตรียมเงินเอาไว้สำหรับซื้อ Bitcoin เนี่ย สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มีเจ้าหนึ่ง สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะมีการยื่นเอกสารเอาว่ากันไปนี่ขายหุ้น อีกอันนึงนะฮะ ก็เป็นการพูดถึงว่า เอ่อตัวดอกเบี้ยนะที่มีการจ่ายให้สำหรับการ stake เนี่ยเขาก็เจ้านี้คือเขาพยายามรณรงค์ให้คนเนี่ยเอา Luna Sea เนี่ยนะฮะมาอะไรฮะมา stake อยู่ใน chain จะดีกว่าเพราะอะไร เพราะการ stake นะฮะใน Exchange เนี่ยมันให้ผลตอบแทนน้อย คุณดูนะเขาเปรียบเทียบก็คือเขาเปรียบเทียบว่าการเอา Luna Sea เนี่ยที่ราคายังไม่ขึ้นตอนนี้นะเออแล้วคุณหวังว่ามันจะถึงหนึ่งดอลลาร์ก็ดีหนึ่งบาทก็ดีเนี่ยในชุมชนเราอะนะฮะเออถ้ามา stake ใน station เนี่ยคุณจะได้ดอกเบี้ยเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าคุณไป stake ใน Exchange โดยเฉพาะ KuCoin เนี่ยจะได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล็อกปริมาณด้วยคือมันมันไม่สามารถที่จะ stake ได้มากกว่าเขาก็จะกำหนดเลยนะว่าเจ้าหนึ่งไม่เกินล้านลูน่าอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เป็นต้นนะ ฉะนั้นเนี่ยการ stake อยู่ใน chain เนี่ยหนึ่งนะฮะทรัพย์สินคุณปลอดภัย เออมันก็ใช่มันก็เป็นข้อดีนะอ่าข้อที่หนึ่งทรัพย์สินคุณปลอดภัย เพราะว่าถ้า Exchange ปิดตัวหรือ Exchange โดนแฮ็กเนี่ยทรัพย์สินคุณไม่ถูกแฮ็กไปด้วยมันจะยังอยู่ถ้าคุณเก็บไอ้ cheat code เอาไว้ครบถ้วนบริบูรณ์ไม่มีใครเจอนะ สองดอกเบี้ยมันสูงนะอย่างก็ Allnode เนี่ยจ่ายดอกเบี้ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เออก็จริงนะฮะ เพราะว่าผมก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่ไม่ได้ตั้งออเดอร์ขายนะส่วนที่ตั้งออเดอร์ขายเนี่ยจะไม่ไปฝาก ส่วนที่ไม่ได้ตั้งออเดอร์ขายเนี่ยประมาณสองล้านเนี่ยผมก็เอาไปฝากไว้ใน station นะก็คือเอาไปฝากแล้วก็ได้ดอกประมาณนี้แหละนะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะก็ลองดูแล้วกันอย่างที่บอกนะฮะว่ามันมีบล็อกบล็อกหนึ่งนะฮะเขียนบทความเดี๋ยวเราไปดูนะฮะที่ตัวบล็อกนะ เออเนี่ยราคาร่วงลงมาใช่ไหมฮะร่วงลงมาเสร็จมันมีการช้อนกลับทันทีเลยนะแล้วร่วงลงมาถึง สามหมื่น สามหมื่นเก้าพัน นะหลายคนบอกโห รู้งี้ตั้งออเดอร์ซื้อไว้สักดีอ่ะดูทรงกันเอาเองเรามาดูบล็อกนะฮะไอ้บล็อกที่เป็นปัญหาคือเจ้าเนี้ย เขาพูดบอกว่าเอ่อตัว เซก เองเนี่ยจะไม่อนุมัติคือเขาจะปฏิเสธเลยก็คือพิจารณาแล้วปฏิเสธคือคือไม่อนุมัติ ให้บริษัททั้งหมดเนี่ยนะฮะอ่าไม่ได้รับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะอ่าแล้วก็ กลายมันจะเป็นการเหตุการณ์ rug pull ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะก็คือจะทำลายคริปโตเลยล่ะนะ ก็ถ้าเกิดคิดแบบแบบลบๆก็อาจจะใช่นะคือ เซก เองก็ไม่ได้ happy อะไรกับการอนุมัติตรงนี้อยู่แล้ว แต่ผมก็มองอีกมุมหนึ่งว่าเขาทำอย่างนี้เนี่ยเขาเสี่ยงที่จะถูกพวกกองทุนทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยสิบสามกองทุนซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยฟ้องนะ เซกจะรับมือไหวไหมจะมีเงินจ่ายค่าเสียหายคืออย่างนี้นะฮะคุณต้องเข้าใจด้วยนะฮะว่า เอ่อค่าดำเนินการต่างๆเนี่ยที่ตัวบรรดากองทุนทั้งหลายเนี่ยเขาใช้ไปเนี่ยเขาถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแล้ว เซกไม่อนุมัติเนี่ยเขาเสียหายหนักมาก เช่นการทำสปอตต่างๆ สปอตโฆษณาจ้างคนมาโฆษณาจ้างดาราจ้างเจ้าหน้าที่จ้างนักกฎหมายจ้างอะไรต่อมีอะไรมันคือค่าใช้จ่ายนะฮะ พอมันเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลเนี่ยเซกไม่อนุมัติแล้วประชุมหลายรอบแล้วกลับไม่อนุมัติปรับแก้เอกสารทั้งหลายรอบกลับไม่อนุมัติเนี่ย เซกพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าเสียหายตรงนี้หรือไม่อันนี้ก็เป็น question mark นะผมว่าตัวประธานเซกเองเนี่ยคงไม่เอาตัวเองมาเสี่ยงที่จะถูกกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกสิบสามกองทุนเนี่ยฟ้อง <laughs> มันจะสนุกมากเลยนะเออเรียกค่าเสียหายเนี่ยในมูลละเมิดเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็คิดไปได้มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะเออถามว่าโอกาสที่จะปฏิเสธ พอปฏิเสธปั๊บเขาต้องทำไงฮะ เขาจะต้องไปฟ้องนะเหมือน Grayscale อะนะว่าให้กลับมาพิจารณาซึ่งตัวตัวคดีของ Grayscale เนี่ยเขารับพิจารณานะพิจารณาก็คือมันจะมีขั้นตอนอยู่สองขั้นตอนไงก็คือตอนแรกเนี่ยเขาปฏิเสธไม่พิจารณาหลังจากนั้นมาศาลบอกให้พิจารณา เขาก็พิจารณาพอเขาพิจารณาเสร็จเนี่ยเขาจะไม่อนุมัติ บอกเขาไม่อนุมัติเอาค่าใช้จ่ายที่เสียไปก็จะถูกจะถูกพวกกองทุนฟ้องใช่ไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสียหายขนาดใหญ่ซึ่งก็ว่ากันไปถ้าเกิดเขามีเงินชดใช้อ่ะนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหรือเขาจะเอาเงินจากใบนั้นไปชดใช้ไอ้ค่าปรับอ่ะ <laughs> ไอ้ค่าปรับ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปชดใช้ใช่ไหมก็ว่ากันไปสำหรับเอ่อปัญหาตรงนี้แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของ บล็อกนี้นะที่เขาวิเคราะห์นะวิแคะผมก็ใช้เขาแล้วก็วิเคราะห์ไม่วิเคราะห์มาวิเคราะห์ในวันที่คล้ายเป็นวันเกิดของบิตคอยน์ด้วยอ่าว่ากันไปนะสำหรับเรื่องนี้แต่ในทันทีทันใดฮะ ในทันทีทันใด เอ่อตัว CoinGlass เองก็ลงข่าวว่า BlackRock กับ เจ พี Morgan เนี่ยนะฮะได้เรียกให้เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมพร้อมนะฮะกับการอนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยในฝั่งของกองทุนเองเนี่ย กับ กับเตรียมพร้อมนะ เออบล็อกเนี่ย แค่เขียนวิเคราะห์เออแต่ไอตัวกองทุนเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาได้รับอนุมัติแล้วเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เตรียมรับเตรียมรับแรงกระแทก หลายคนก็บอกว่าไอ้ข่าวร้ายที่ปล่อยออกมาเนี่ยเพียงแค่ปล่อยออกมาเพื่อจะเก็บของจากรายย่อยที่ panic วิตกกังวลเครียดนะหรือเอ่อเป็นนักลงทุนที่แทงขาไอ้ future ไว้ในขา long เยอะนะต้องล้างขาขา long เพื่อจะให้เกิด เอ่ออีกแบบหนึ่งเดี๋ยวพอล้างขา long เสร็จล้างขา short ต่ออีกอ่านะเดี๋ยวคืนนี้มันก็คงจะสนุกปกติเนี่ยก่อนอย่างที่บอกนะก่อนที่จะอนุมัติเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะเกิดขึ้นอยู่เสมอซึ่งเราเองเนี่ยเราเป็นพวกที่ถือ spot อยู่แล้วเนี่ยเราไม่มานั่งวิตกกังวลอะไรมากใช่ไหมฮะเราก็ดูดูรอๆกันไปอย่างที่บอกฮะราคาร่วงลงมาถึง สามหมื่น เลยนะในบางกระดานนะ สามหมื่นเก้าพัน นะร่วงลงมาถึง สามหมื่นเก้าพัน เลย แล้วก็เด้งกลับไปตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าจริงๆอ่า หลายเหรียญเลยที่ซื้อเนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่ราวๆประมาณ หมื่นหกพัน อันนี้สำหรับบิตคอยน์นะเหรียญอื่นเนี่ยเราอยู่ฐานล่างกันหมดเลย นะอย่างที่บอกนะเราไม่เราเป็นเราให้พวกวาฬเนี่ยเป็นนั่งร้านให้เราเหยียบ เราเนี่ยเป็นนั่งร้านให้เราเหยียบเราอย่าไปเป็นนั่งร้านให้วาฬ บางทีเนี่ยหลายคนที่พลาดพลาดเนี่ยส่วนใหญ่ชอบไปเป็นนั่งร้านให้เขาเหยียบหัวขึ้นไปอ่ะ ฉะนั้นน่ะเราจะต้องเป็นนั่งร้านเราจะต้องเป็นฐานรากและให้เขาเป็นนั่งร้านให้เราเหยียบขึ้นไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว บิตคอยน์นะอย่างที่บอกฮะว่าตอนนี้เนี่ยพวกบรรดาผู้สมัครนะ spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยก็ออก spot โฆษณาวิดีโอเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเหมือนชี้ชวนเชิญชวนให้คนเข้าใจเรื่องบิตคอยน์คริปโตมากขึ้นแล้วก็ ชวนชวนให้มาลงทุนนะนี่ถือว่ามันเป็นการโฆษณานะอ่านี่ว่ากันไป รู้สึกว่าคนอินเดียนี่จะชอบชิบะมากเลยนะฮะเขาก็ซื้อชิบะกันเยอะนะคนไทยก็ซื้อชิบะนะเพราะว่าติดอันดับอันดับเอ่อในสิบอันดับนะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยก็มีการล้างพอร์ตหรือพอร์ตแตกเนี่ยไปประมาณห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมสำหรับวันนี้นะจริงๆผมว่า เออมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราอย่าไป เขาเรียกว่าตื่นตระหนกนะกับข่าวต่างๆที่วาฬมันปล่อย วาฬเนี่ยเขาใช้แค่บทความบทความเดียวแล้วมีแรงขายสักเล็กน้อยเนี่ยมันก็ทำให้คน panic นะ เสร็จแล้วถามว่า เรายังเชื่อมั่นในตลาดนี้เราเป็นคนที่ถือแบบ spot เราไม่ได้เป็น day trade นะเราไม่ได้เล่น future ฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูกราฟอะไรมากมายถ้าเราเข้าที่ราคาที่ถูกนะแล้วไปขายที่ราคาที่แพงนั่นคือจบนะเราเป็นรายย่อยฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีเลเวอเรจเราไม่มี ต้นทุนพอที่จะไปแข่งกับวาฬได้นะฉะนั้นเราก็ดูกันไปสำหรับ Luna Sea เองเนี่ยผมก็มองว่า อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้นะว่าถ้าตัว Luna Sea มันไม่มี point อะไรสำคัญ Binance เขาคงไม่เอาเงินสองร้อยหกสิบกว่าล้านบาทเนี่ยมาเผาเล่นนะ มีใครเอาเงินตัวเองมาเผาเล่นฮะผมถามแค่นี้แหละ นะคุณจะเอาเงินสองร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยมาเผาเล่นเหรอ เออถ้ามันไม่มีประโยชน์โพดผลอะไรนะฮะคนที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาคงไม่เอาเงินเพียงเท่านี้มาเผาเพื่อหวังเงินจำนวนน้อยนิดคุณนึกออกไหมคือเขาหวังเงินจำนวนใหญ่ นักลงทุนเนี่ยเขาสูญเสียเงินจำนวนเล็กน้อยเพื่อหวังเงินใหญ่ฉะนั้นเนี่ยสองร้อยเขามองแล้วว่าไอ้สองร้อยหกสิบล้านเนี่ยเขาจะได้คืนหลังจากนี้ หลังจากที่ Luna Sea เนี่ยมันสามารถกลับไปได้ หลายคนก็ถามบอกเอาแล้ว Luna Sea มันจะมีประโยชน์อะไรมันก็คือหลักทรัพย์ที่เอาไว้ peg กับ ยู เอส ที ซี แล้ว ยู เอส ที ซี จะ peg เมื่อไหร่ ก็ผมก็พูดหลายคลิปว่าก็ลอง peg ดูก็โดนโดนอ่าตัว เอส อี ซี ฟ้องอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะอะไร เพราะว่า PayPal เองเนี่ยแค่ออก stable coin ยังโดนฟ้องเลยนะฮะอ่า ยู เอส ดี ที เนี่ยนะฮะก็โดนจีนแบนใช่ไหมฮะเพราะว่ามีคนเอาหยวนดิจิตอลเนี่ยไป swap เป็นไปซื้อไปซื้อเป็นเงินสกุลอ่า ยู เอส ดี ที เพื่อซื้อคริปโตนะก็โดนจีนแบนอีก ฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังไม่มีกฎหมายของประเทศมหาอำนาจในสามส่วนเนี่ยนะในยุโรปเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงฮะมันออก MiCA มาแล้วไอ้ตัว MiCA เนี่ยเขามีผลบังคับใช้เนี่ยก็คือกลางปีนี้คือปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนอเมริกาเนี่ยเรื่องกฎหมาย stable coin เนี่ยยังไม่ได้ออกมา ฉะนั้นเนี่ยกฎหมาย stable coin จะออกมาเนี่ยก็พยายามเร่งกันอยู่นะผมก็รออยู่ว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่นะฮะสภาก็บอกพยายามที่จะเร่งแต่ออกมาฉบับหนึ่งแล้วนะฮะฉบับหนึ่งมันเป็นเรื่องธุรธุรกิจในบล็อกเชนโดยใช้บล็อกเชนในการทำธุรกิจ แต่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเอตัว อะไรนะ stable coin มันจะมีกฎหมายอยู่สี่ฉบับที่เข้าสภาออกมาหนึ่งฉบับนะเหลืออีกสามฉบับ stable coin เนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ว่า ตัวตัวเฟดเองเนี่ยมีอำนาจในการตรวจสอบ นะเฉพาะ stable coin ที่ peg ด้วยเงินจริงหรือ stable coin แบบอัลกอริทึมด้วย ถ้าเกิดกฎหมายตัวนั้นเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ครอบคลุมนะไม่ครอบคลุม stable coin แบบอัลกอริทึมก็คือ ยู เอส ดี ซี เนี่ยเราก็สามารถ peg กันได้โดยไม่ถูกฟ้องโดยไม่ถูกฟ้องนะแต่ถ้าเกิดเอ่อมันคือจริงๆอะผมว่าทุกอย่างที่มันหยุดเนี่ยมันหยุดรอดูรอดูว่ากฎหมายมันจะเป็นยังไงมากกว่า นะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าในช่วงที่เราทำโปรเจกต์นี้เนี่ยอาจารย์คิมก็เคยพูดอยู่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องทำอะไรนอกอ่าอเมริกา ขนาดเราทำนอกอเมริกาเนี่ยนะฮะตัวโดเองยังโดนฟ้องเลย คืออะไรที่มันเป็นแบรนด์หรือมันเป็นชื่อเขาเขาฟ้องได้หมดแหละฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะทำนอกประเทศเขาหรือคุณจะทำในประเทศเขาก็โดนฟ้องอยู่วันยังค่ำอะฮะ การถูกฟ้องเนี่ยจะถูกแช่แข็งอ่าเหมือนเอ่อ Ripple Ripple ถูกแช่แข็งราคาเนี่ยไว้สามปีไม่ขึ้นไปไหนเลยเพราะว่าการการที่ว่ามีปัญหาเรื่องคดีความเนี่ยจน เขาไกล่เกลี่ยกันได้แล้วจบกันได้นะฉะนั้นผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนเองเนี่ยรู้ข้อนี้ดีนะรู้ข้อนี้ดีแล้วมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ใจเย็นๆฮะไม่ต้องห่วงบางคนบอกว่าเอ๊ะ ลูน่าสองจะขึ้นมา แทนไหม คือถ้าเกิดมันเป็นไอ้กรณีที่ลูน่าสองเนี่ยนะเขาตั้งใจจะทำเป็นหลักทรัพย์ แทนบิตคอยน์คุณเข้าใจเองไหมฮะว่า เออมันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ ยู เอส ดี ซี Luna C ยู เอส ดี ซี เนี่ยนะฮะเป็น stable coin แบบอัลกอริทึม Luna C เนี่ยเป็นทรัพย์สินอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วมันก็จะมีทรัพย์สินที่เอามา peg คือมาค้ำประกันเดิมเนี่ยเราใช้ Bitcoin ใช้ เอ วี เอ ที ใช้ทรัพย์สินเยอะแยะมากมายในการค้ำประกัน แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือความผันผวนของราคา Bitcoin เนี่ยทำให้ Luna C เนี่ยเจ๊งคือมันไม่มีทรัพย์สินที่พอที่จะ peg มันไม่เหมือนทองคำที่มัน stable นะฮะทองคำมัน stable ราคามันไม่ได้ลงมากแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมากแต่คริปโตหรือบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นแบบโอ้โหเหวี่ยงมหาศาลเลยมันเลยทำให้โปรเจกต์นี้ล่มมาง่าย ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนความคิดใหม่นะเขาใช้ Luna สองเป็นทรัพย์สินในการ peg ล่ะ เป็นการค้ำประกันน่ะ เพราะอะไรฮะเพราะ Luna สองนี่เขาไม่ได้ยึดโยงอะไรกับ ยู เอส ดี ซี นะ แล้วก็ประกาศแจ้งไว้แล้วว่าเขาจะไม่สร้าง stable coin ขึ้นมาใหม่ แสดงว่าอ้าวไม่สร้างขึ้นมาใหม่ก็แปลว่ามันมีอยู่แล้วไงนะก็คือ ยู เอส ดี ซี นะฮะก็ดูกันไปว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกนะในช่วงที่ราคามันขึ้นขึ้นลงลงไปตามกลไกตลาดเนี่ยวาฬเขาคงไม่ให้ข่าวอะไรในลักษณะที่จะทำให้ราคาขึ้นเพราะว่าหลังจากนั้นมาเขาจะซื้อแพงนะเขาจะซื้อของแพงไงไปทำให้มันขึ้นมาไม่ได้นะก็ต้องกดกดไว้อย่างนี้แหละเหมือนที่โทเบียนบอกอะตราบใดที่ Binance ยังไม่ปล่อยมือจากตรงนี้ราคาก็จะยังไม่ขึ้นหรอกนะก็ดูกันไปนะสำหรับ Luna Sea ขอให้ใจเย็นฮะทุกอย่างมีความหวังเราก็หวังกันอย่างนี้มาตั้งแต่วันล่มจนถึงวันนี้จนมันเป็นโลเป็นพายอะไรตั้งเยอะนะเราก็ต้องดูดูกันไปนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ